กรี๊ด พระเอกดังประกาศจีบนางเอกอีกครั้ง หลังฝ่ายหญิงลั่นอยู่ในช่วงวัดใจ จากที่ทราบกันไปแล้วสำหรับความสัมพันธ์ของคู่รัก เอสเธอร์ และเคนภูภูมิ ที่ทางด้านสาวเอสเธอร์เคยให้สัมภาษณ์ไปว่า อยู่ในช่วงวัดใจสามเดือนจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถามความห่างมันทำให้ปัญหาเริ่มสะสมไหม เรียกว่าน่าเป็นห่วงเป็นห่วงตัวเองด้วยแค่รอวันที่คุยกันว่ามันจะพัฒนาไปได้ดีขึ้นไหม หรือมันจะทรงๆอยู่อย่างนี้ตลอดไป ล่าสุดอัปเดตจ้าทางด้านเพจดังมนุษย์ตุ๊ดได้สรุปให้แล้วหลังหนุ่มเคนกลับมาไทย และให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อบอกว่า เลิกไหม ไม่รู้รู้แค่ต้องจีบใหม่อย่าเรียกว่าง้อเรียกว่าจีบใหม่เลยดีกว่าครับ จากที่การกระทำของตนแต่ก่อนมันมันอาจไม่ได้ชัดเจน เหมือนข้างในและอาจจะดูแล take care เขาน้อย ขีด ด้วยความที่เราคบกันนานคิดว่าก็โอเคแล้วแต่เราขาดความใส่ใจก็อาจจะต้องปรับตัวครับ เรากลับมาตกตะกอนกับความคิดได้ว่า สิ่งสำคัญคือเราต้องแสดงออกต้องทำให้เหมือนที่เราจีบเขาตอนแรกเจอน้องวันนี้น้องยังใจแข็งใจแข็งอยู่ เราก็บอกเขาไปแล้วว่าขอจีบใหม่นะครับ น้องก็โอเคลองดู ทางทีมงานที่นี่ ดอท คอม เอาใจช่วยนะคะอีอี